เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แต่ลาภก้อนใหญ่ยังไม่มีเข้ามา เรื่องของการงาน หากเจอปัญหาจะค่อยๆดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ยังสามารถประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้เรื่อยๆ ส่วนคนโสด ความดีจะนำพาคุณไปสู่รักแท้ในอนาคต สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน แม้ว่าการเงินของคุณจะดี แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจ เพราะรายจ่ายใกล้เข้ามาทุกทีแล้วเรื่องของการงาน การงานของคุณจะเหนื่อยก็จริง แต่ความก้าวหน้าก็จะเกิดขึ้นในไม่ช้า เรียกว่าคุ้มค่ากับการพากเพียรและรอคอยอย่างแน่นอน เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มุ่งมั่นทำหน้าที่ของตัวเอง เพื่อสร้างครอบครัวให้เป็นหลัก ส่วนคนโสด จังหวะดีๆ จะมีคนเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินของคุณดี จัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวก็ว่าได้ มีเกณฑ์มีรายได้เข้ามาเกินความคาดหมาย เรื่องของการงาน มีเกณฑ์เจองานหนัก งานหนักมากๆด้วย ซึ่งความรับผิดชอบก็มากมาย ทำให้คุณลำบากใจ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จ เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ยังรักกันดีและดูแลกันดีในทุกๆอย่าง ส่วนคนโสด หากรักใครก็ต้องใจเย็นๆ เพราะกามเทพยังไม่ได้แผลงซ้อนมาหาคุณสักที สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แต่ทางที่ดีควรเก็บเงินไว้ก่อนจะดีที่สุด เรื่องของการงาน ช่วงนี้คุณอย่าใจร้อนและหักโหมงานจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้สุขภาพของคุณมีปัญหาได้ เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คำว่ารักนั้นไม่สำคัญเท่ากับคำว่าการแสดงออกว่าเรายังรักกัน ส่วนคนโสด แม้ว่าจะเป็นโสด แต่ใจก็สุขดี ไม่ต้องลำบาก สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน มีโอกาสได้รายได้จากหลายช่องทาง และมีอาชีพใหม่เข้ามาในไม่ช้า เรื่องของการงาน ขอให้คุณเตรียมตัวไว้ให้พร้อม เพราะมีเกณฑ์ที่จะเจอการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการทำงานในอนาคต เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ บางทีก็มีเบื่อกันบ้าง แต่สุดท้ายก็รักกันดีอยู่ ส่วนคนโสด ดวงความรักของคุณสดใส ใกล้จะได้ลงจากคานแล้ว สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงิน คุณจะเป็นคนรักครอบครัว ส่วนใหญ่จะหมดเงินไปกับการดูแลครอบครัว เรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณกำลังดำเนินรุดหน้าไปได้ดี เรื่องหนักใจบางอย่างก็จะคลี่คลายไปแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักค่อนข้างมั่นคง ส่วนคนโสดอย่าโฟกัสกับเรื่องงานมากกว่า เลยทำให้มองข้ามเรื่องของความรักไปเสียสนิทสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงิน โดยภาพรวมถือว่าการเงินของคุณยังอยู่ในเกณฑ์ดี แม้มีรายจ่ายเข้ามาบ้างก็ตาม เรื่องของการงานยังไม่ได้ราบเรียบ ยังไม่ได้ราบรื่น มีความก้าวหน้าอยู่เรื่อยๆ แต่ขอเพียงอย่างเดียว อย่าใส่ใจกับปัญหาจุกจิกก็พอแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ทะเลาะกันบ้าง เพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่สุดท้ายก็จะคืนดีกันในที่สุด ส่วนคนโสดจะมีเกณฑ์ได้พบรักกับใครบางคนในช่วงนี้ ดวงวันนี้ ดวงรายวัน คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ